Okay, let's go.
มาแต่หน้า
งงมาก
พี่เอาขา DMD LINE UP ปีนี้โอ้โห แปดเลยเหรอคะ
ใช่ครับแปดบวกบวกด้วย
เป็นไงบ้าง
ครับก็โอ้แล้วก็ห่างหายจากการจัด line up มาเนาะก็ต้องแบบจัดเต็มซะหน่อยครับผมก็ซุ่มทำกัน สุดๆเหมือนกันฮะกว่าจะได้แบบแปด pilot ที่ปล่อยออกมา
กี่วัน
ก็ เป็นหลายเดือนเป็นเดือนเดือนครับผม
แต่ว่าไม่เห็นไม่ใช่แค่การเปิดตัวซีรีส์เพราะว่าปีนี้คือเปิดหลายอย่างมาก
ใช่ครับ เพราะว่าอย่างคอนเซปต์ชื่อว่า Glow Up อะครับก็ต้องเติบโตเราจะทำแต่ซีรีส์คงไม่ได้แหละก็ต้องมีอะไรอย่างอื่นมานิดนึงครับผมก็ ก็เป็นความตั้งใจครับ แต่ว่าเวลาก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะฮะแต่ว่า แต่ว่าเราต้องตั้งใจไว้ก่อนเราต้องมีเป้าหมายไว้ก่อนครับ
อืมอย่างปีนี้ที่จะได้ดูแน่ๆสามเรื่องใช่ไหม
ปีนี้เนี่ยชัวร์ๆก็คือเอ่อเขมจิราข้ามฟ้าแล้วก็กี่หมื่นฟ้าตอนพิเศษ แล้วก็ซอมไวเวอร์นะครับผมแล้วก็จริงๆก็มีอีกนะครับผมก็อย่างที่พบเธอบอกไปครับผมก็อันนี้ก็เป็นโปรเจกต์ที่แบบว่ารอมาสักสักพักหนึ่งแหละ ก็จะถ่ายทำปีนี้เหมือนกัน แต่ว่าอื่นๆใดๆก็ขอยังไม่รับปากละกัน เพราะว่าเราก็มีเครื่องหมายบวกไว้อยู่ แต่ว่าก็ก็มีบางเรื่องที่ก็แบบ plan ไว้ว่าจะถ่ายปีนี้ด้วยคิวด้วย ความอะไรหลายๆอย่างเนาะก็แล้วก็มีบางเรื่องที่แบบโอเคต้องถ่ายปีหน้า ปีหน้าคือ สองพันยี่สิบหก
ครับ
ครับผม เริ่มหลงปีแล้ว
เราก็งงไปเหมือนกันเมื่อกี้บอกบอกว่าที่ทำหลาย ๆ อย่างมีอะไรบ้างคะที่เห็นเซอร์ไพรส์ก็คือมีละครเวที
มีละครเวทีครับเพราะว่าก็ก็มีการพูดคุยกับบริษัทใหญ่เจ้าหนึ่งอะไรเงี้ยก็คุยคุยกันว่าแบบเออจะทำงานร่วมกัน ครับผมแล้วก็ <laughs> แล้วก็จะมีเราก็จะมีเอ่อทำภาพยนตร์ เพราะว่าเราเราก็อยากจะลองตลาดภาพยนตร์เหมือนกัน แล้วก็เราก็รู้สึกว่าเออเราเราน่าจะทำได้ออกมาอย่างดี สมความตั้งใจก็ก็มีไปคุยกับแบบ แบบเจ้าใหญ่ๆอะไรมาไงฮะแต่ว่าก็ยังบอกไม่ได้ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ประกาศท้ายสุดเลยนะฮะก็เป็น ซิทคอมครับผมเพราะว่าแต่จะมาในรูปแบบไหนก็อยากให้ติดตามกัน เพราะว่าอันนี้ก็อยู่ในช่วงที่แบบกำลังคุยๆแล้วก็พัฒนาบทก็คงต้องใช้เวลาเหมือนกันแต่ว่าที่ประกาศมา เพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นอีก movement หนึ่งของทางค่ายเรา เพราะว่าทุกคนดูอยากให้เราทำกันมากด้วยอาจจะด้วยความ comedy ของเด็กของเรา แล้วก็ความ TikToker
เจเจนะ
เจเจเหรอ comedy
ใคร comedy อ่ะ
เจเจเหรอ
เยอะอยู่
ไม่มีเลย
จ้าเนี่ยฮะได้ละหนึ่งหนึ่งตอน
ก็แปลว่าอีกเยอะเหมือนกัน
เยอะเหมือนกันจัดอีกทีสามปี
อ่า
รอเล่นรอเล่น
โอเค โอเคและอีกอีกอันหนึ่งที่ยังไม่ได้เปิดเผยก็คือบอยแบนด์
ใช่บอยแบนด์เอ๊ะในนี้จะ
ไม่ต้องห่วงนะทุกคนไม่ใช่ผมแน่นอน ไม่ใช่ผมแน่นอน
พี่ทำไมล่ะ
ไม่คือถ้าเป็นพี่ซีก็ต้องมีเน็ตแล้วก็เก่งแล้วก็โทรมาด้วยแหละ
อ่า บอยแบนด์
บอยแบนด์
มองมองไว้แล้ว
อุ้ย
เอาไงเอาไงเราเอาไง
คุยคุยไว้แล้วครับ จริงๆก็คือตามเงานั่นแหละ
แถวนี้มี
ไม่อะไรนะ
จริงๆผมเดย์ได้นะ
พี่เดย์ว่าอะไรนะ
พี่ซีโทมัสเก่งแล้วก็เน็ต
เดย์ได้แต่เป็น day one
ก็ต้อง day one
ทำ day one เดียว
เอาวงนี้คือวันเดียวแล้วก็จบเลย
จบ
ผมแค่คนเดียวเดียวเดียว
ย่อขอตัวย่อหน่อยสิคะ
ตัวย่อโห
คำใบ้ค่ะ
รู้รู้กันอยู่หรือเปล่า
ไม่รู้พี่ออฟไม่รู้
โอเค ก็บอกไม่ได้เดือนหกเดือนหกขอเต็มตัวนิดนึงออกมามันก็ต้องปังหน่อย
ทำไมถึงอยาก
คนก็แถวๆนี้
แล้วเนี่ยเนี่ยหนึ่งคน
เออเดตัวเองไปเลยจบไหนๆก็ทำทุกอย่างแล้ว เหลืออย่างเดียวหน้ากล้อง
เดตัวเองไปเลย
ที่เดาไว้ก็ถูกสิคะทั้งที่หลายๆคนเดาไว้ก็ถูก
ว่าเป็นพี่ออฟ
อ๋อเหรอ เดแบบใด
พี่ออฟพี่ก้าพี่บีเอ็ม
อ๋อ จบเออก็เลยเบอรี่
ทำไมถึงอยากทำบอยแบนด์
ก็ก็ก็ตอนนี้ทุกคนก็เนาะ T-Pop มาด้วยแล้วก็จริงๆเราเราเคยพูดตั้งแต่ครั้งที่แล้วอันก็เงาเหมือนกันแต่เงาไม่จริง แต่รอบนี้เงาจริงแล้ว <laughs> ก็อยากลองดูครับเพราะว่าเป็น unit พิเศษดีกว่าอยากอยากยังแบบต้องดูว่าออกมาแล้วเป็นยังไง ก็ถือว่าเป็น unit พิเศษของทางค่ายเราครับ จริงๆก็มีคนทำเยอะแหละ แต่เราก็ขอใช้เวลานิดนึงเพราะเราก็ต้องมั่นใจในของเราก่อนอีกนิดนึงก็จะปล่อยออกมาครับผม
อ่ะพี่ซีกับนิวอะค่ะ
ครับ
เป็นไง
วันนี้คือแบบเปิดตัวแบบอลังการ
แหวก
เยอะแยะมาก
อันดับหนึ่งมาไอ้นี่แหละค่ะ
เข้าไปดูแล้วครับ คือเยอะมากๆเลย คือตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะทำเยอะขนาดนี้ครับ ซึ่ง <laughs> เครียดแทนพี่ออฟเลย เพราะว่าแต่แต่ละเรื่องคือเวอร์มาก ใช่ แต่ละเรื่องก็ทยอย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 มาเรื่อยๆแหละครับ เพราะบางเรื่องคือต้องใช้เวลาถ่าย เพราะยากด้วยแล้วก็เรื่องเวลาด้วยครับ แต่แต่ละเรื่องคือปังทุกเรื่องแน่นอน
เออที่เมื่อกี้เขาเปิดมาบอยแบนด์ซิทคอมละครเวที เอ๊ะมีชื่อเราไหมนะ
โปรเจกต์ไหมนะ
ก็เหมือนจะมีอยู่นะครับ อาจจะมีอยู่บ้างหรือเปล่านะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
แต่หนูหนูต้องหาเวลาพักผ่อนก่อนตอนนี้ เพราะว่าตอนที่ผมพูดนี่คือเหมาทั้งสามสี่หน้าแล้วเดบงเดบิวต์ต่างประเทศ
แต่ว่าที่ได้ดูแน่ๆคือข้ามฟ้า
ใช่
ใช่ครับ
เร็วๆนี้ของจริง เมษายนแล้ว
อีกเดือนกว่าเองครับ
จริง
เก็บกีฬาเร็วๆนี้ด้วยนะ
ก็ต่อต่อๆกันไป
เออ
นี่โอเค
อ่ะเมื่อกี้ที่พี่ออฟบอก เราสนใจอันไหนคะ หรือมีชื่อน้ำปิงเก่งในอะไรคะบอยแบนด์อ่าละครละครเวทีน้ำปิง
ยังไงอะพี่เก่ง
บอยแบนด์นี่น่าจะตัดไป
แล้วก็เวทีก็ตัดไป
ละครเวทีเวละครเวทีก็ถ้ามีโอกาสก็ได้
อ่า ซิทคอม
ซิทคอมก็อาจจะใช่ทางของเรา
เออผมเก่งเลย
แล้วแต่ผู้ใหญ่ให้โอกาส
น้ำปิงเป็นคนตลกไหมลูกเป็นคนตลกไหม
ไม่ค่อยครับ
เออ
จริงๆอยากให้พี่เขาเปิดโครงการใหม่ๆอย่างเช่นแบบรถไต่ถังอะไรเงี้ยเราอยากลองทำอะไรที่มันแหวกไปเลย
น้ำปิงจะเป็นรถ
เฮ้ยบ้านพี่เปิดไปไหม
เออ
รถไต่ถัง
ธุรกิจใหม่พี่ซี
เฮ้ย
รถไต่ถัง
คืออยากเป็นถังบ้างมันเป็นบทบาทใหม่ๆอยู่แล้ว
รถไต่ถังที่มันอยู่ในเอาถ้าบ้านผมเขาเรียกว่างานพ่อขุนไง
อ่า
มันงานวัดอะพี่แล้วมันรถไต่ถังแล้วเขาขี่มอเตอร์ไซค์มัน
ผมเคยไปงานพ่อขุน
โอเค เนี่ยจะไม่ให้ทำซิทคอมได้ไง แต่ละคน
ช้อนกันมากอ่ะ
เอาบ้านนู้น
บ้านนู้นสนใจอ่ะบ้านในเจเจสนใจอันไหนคะ
ครับผม
สนใจงาน
ซิทคอมละครเวทีบอยแบนด์
งานได้ยินไหมว่างานเขียนบทผมอยากไปงานเขียนบท
รู้ไหมบอกแล้วปะเนี่ย
บอกได้ได้ครับได้ได้
อยู่ดีเจเจบอกว่าพี่ออฟครับ ผมมีอีกอาชีพหนึ่ง
อ่า
ผม
บอกอะไรบอกอะไร
ผมเขียนพล็อตซีรีส์วายให้พี่ได้นะครับ แล้วก็ส่งมาเป็นไฟล์ Word จริงจังมาก
เอามาให้ดูแล้วเหรอ
เอามาแล้วตอนแรกคิดว่าพูดเล่น สรุปเป็นไฟล์เป็น draft ตอนเป็นแบบทรีทเมนต์แล้วว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดงง
ได้อ่านหรือยัง
ฟินครับผม
เออ
เขียนเองเขียนเอง
นักนักเขียน
รู้อยากอ่านนะ
นักเขียนมองนักแสดงไว้ไหมคะว่าแบบเอ้ยสนใจใครทับทามใครแถวนี้ไหมอะไรเงี้ย
หลังบ้านได้ครับผม
ไปหลังบ้านได้
อันนี้คือเขียนมาขาย
ที่เราคุยกันได้
เออ
ออกแนวทำธุรกิจ
เองเล่นเอง
เรื่องตัวเอง
อ่ะถ้าเป็นอย่างนั้นได้ก็ดีนะครับ
ขอเพิ่มก่อนขอเพิ่มก่อน
โอเคโอเค
อ่ะเมื่อกี้ที่ถามก็คือมีซิทซิทคอม
ละครเวที
ละครเวทีบอยแบนด์จะได้เห็นอะไรไหมคะ
เอ่อ
คู่เราค่ะเออคู่เรา
ของผมเหรอ ของผมก็น่าจะเป็นบอยแบนด์แน่นอนครับ
โอ้ย
รอเล่นรอเล่น ก็เดี๋ยวรอติดตามครับผมว่าจะมีโอกาสได้ได้เล่นอ่าโปรเจกต์ไหนครับผม
เอออ่ะบ้านนั้นนะคะสนใจอะไรคะ
กล้องเลือกเรื่อง
เรื่อง
โทมัสก้องนะครับ
ต้องย้ำด้วยนะต้องย้ำด้วยนะ
บ้านอะไรนะ
บ้านโทมัสก้อง
เออ
เลือกเลือกได้หรือยังลูกอยากดูโปรเจกต์ไหนบ้าง
คือสำหรับผมนะครับผมรู้สึกว่า
ละครคุณธรรม
เฮ้ยพี่น้อง
น่าสนใจ
เออบอกพี่ออฟว่าทำไปอ่ะพี่โทยังไงคะ
ครับผมว่าเวการแสดงซิทคอมน่าจะเป็น way ของผม
แต่น้องเขาบอกเขาเป็นคนไม่ตลกนะเออ
แต่ก็ไม่ตลอดครับ
ฮะอันนี้ตลกนะ
รู้แล้วมาทางไหน
บางที energy ก็หมดไง
งง
energy หมดก็แปลว่า
หมดกลางทางเลยเหรอ
ใช่การทางแล้วตาม feel ตาม feel
จริงๆผมอยากเป็นเชฟครับผมไม่เพราะว่าผมจะได้ไปอยู่ทุกโปรเจกต์เลยไงไปไปทำอาหารเป็นพ่อครัวในกองถ่าย
ดูมันดี X MasterChef อะไรอย่างเงี้ย
พอไหมพอเถอะตอนนี้ทำทุกอย่างให้มีอยู่ให้มันทัน อยากให้พี่ฟุ้งตอนนี้
ไปไปเรื่อยฝากฝากนิดนึงค่ะว่าปีนี้ปีหน้าอีกสามปีโปรเจกต์เออ
ก็ครับผมก็
ฝากแฟนๆหน่อย
ครับก็ขอบคุณจริงๆต้องขอบคุณก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณพี่สื่อมวลชนด้วย เพราะว่าก็ support พวกเราอย่างดีก็สำคัญมากๆเลยนะครับ ที่แบบมาให้กำลังใจในวันนี้แล้วก็มาทำข่าวให้เราในวันนี้นะฮะแล้วก็บรรดาลูกค้าทุกท่าน partner ทุกคนนะครับผมที่แบบสนับสนุนพวกเรา แล้วก็แฟนคลับทุกคนเลยที่ทำให้พวกเราเติบโตได้ขนาดนี้นะครับ ก็สิ่งที่ประกาศไปก็จะทยอยทยอยทำอย่างมีคุณภาพ ก็เร่งได้แต่ก็เบาๆหน่อยนะก็ก็ถึงจะชินแต่ก็ไม่ชานะครับผม <laughs> ตัดประกาศไปแล้วก็เตรียมตัวนิดนึง แต่ว่าโอเคไม่เป็นไรเราโฟกัสในการทำงานนะฮะก็อาจจะใช้เวลานิดนึงทุกคนก็มีเครื่องหมายบวกแล้วเนาะก็เบาๆหน่อยครับผม
ค่ะอย่างซีรีส์แปดแปดเรื่องมีแบบช่องไหนจริงๆอะไรบ้างเนี่ย
อ่า
เริ่มเลย
ให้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 มีแบบมีแบบให้ฉายแบบฟรีไหมอะ ไปหมดเลย ก็ก็เดี๋ยวก็จะพยายามหลากหลายขึ้น แต่ว่าถ้าช่องไหนอยากได้ก็มาบอกหน่อยมาแบบเอ้ย มีส่วนลดพิเศษนะอย่างนี้ ก็จะรีบไปเลย ครับผม
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
อะไรนะครับ